ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ช่องเจ้าหมอก Gaming เช่นเคยครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะมาไต่ rank จาก rank Pro ถึง rank Master นะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมซึ่งเข้าเกมมาเนี่ยผมก็มาอัพของนะครับผมอัปเดตต่างๆเพราะว่าผมไม่ได้กลับมาเล่นอยู่ช่วงนะครับผมแล้วผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมแล้วก็มาไต่แรงเลยนะครับผม
เริ่มเกมมาเนี่ยผมก็ยิงครับผมศัตรูนะแต่ไม่โดนเลยนะครับผมกว่าจะโดนนะครับผม แต่ตอนที่เล่นมันลื่นมากๆเลยนะครับผม ต่อมาเนี่ยผมก็หาศัตรูยิงครับผมซึ่งเพื่อนใช้ skill นะครับผมมาช็อตศัตรูแล้วผมก็ยิง kill ฟรีไปนะครับผมแบบง่ายดายมากนะครับผม ต่อมาผมก็เดินเจอศัตรูนะครับผมแต่ผมก็ยิงไม่ค่อยโดนแล้วครับผมเพราะเนื่องจากกลับมาเล่นนะครับผมแต่ก็ยังเก็บมาได้นะครับผม แล้วผมก็มายึดจุดนะครับผม แล้วก็มาหาศัตรูยิงนะครับผมต่อมาเนี่ยผมก็เจอคนนะครับผมแล้วผมก็ยิงนะครับผมแล้วก็มายึดจุดนะครับผม ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทีมผมได้เปรียบมากๆเลยครับผม ต่อมาเนี่ยผมก็มี skill ปล่อยระเบิดนะครับผมผมก็เลยกดใช้นะครับผมแต่ผมกดผิดนะครับผมแล้วมันก็เปลี่ยนตำแหน่งไปนะครับผม ผมนี่งงเลยครับผม และผมก็ได้เข้าไปเจอคนผมจึงเข้าไปซัดหน้าครับผมแล้วก็คนต่อมาเนี่ยผมจะซัดนะครับผมแต่เพื่อนเก็บไปก่อนแล้วผมก็มาซัดอีกคนนึงครับผม ต่อมาเนี่ยทีมผมได้เปรียบมากๆแล้วครับผมกำลังจะชนะครับผม แล้วก็ชนะไปได้นะครับผม ต้องบอกตรงๆนะครับผมว่าเล่นแมตช์แรกเนี่ยลื่นมากๆเลยนะครับผมเกมต่อมาผมก็ได้ใช้ปืน Switchblade ในการเล่นนะครับผม เริ่มมาผมก็ได้ kill ไปคนหนึ่งนะครับผม ต่อมาผมก็ได้เจอคนที่ไม่ดูหลังผมก็เลยต่อยหลังเขาร่วงมาเลยครับผม สะใจมากต่อมาผมก็ได้ต่อยคนคาบอนะครับผม แต่ในระหว่างที่ผมเดินเนี่ยผมก็ถูกสุนัขกัดตายนะครับผม ไม่น่าหิวคิวเลย ต่อมาผมก็ได้เรียกสุนัขมาโจมตีครับผมแล้วก็ชนะไปนะครับผม หลังจากเล่นแมตช์นั้นเสร็จผมก็มาตั้งค่าครับผมเพราะจอมันลื่นเกินไปครับผมแล้วก็เตรียมเล่นเกมต่อไป เกมต่อมาเนี่ยผมก็ได้ไปทำธุระครับผมทำให้ผมเนี่ยไม่ได้ เช็คหน้าจอครับผมแค่หมุนแล้วก็เลือกปืนนะครับผม ผมมาอีกทีก็เห็นว่าทีมตัวเองเนี่ยเสียเปรียบมากๆเลยครับผม ผมจึงมาช่วยทีมนะครับผมแล้วก็ซัดหน้าคนร่วงไปครับผมเก็บไปอย่างต่อเนื่องครับผม แล้วก็มาซัดคนเรื่อยๆครับผม แต่สุดท้ายครับผมก็ตายครับผมเนื่องจากต่อยไม่โดนนะครับผม ต่อมาผมก็ได้เห็นคนมาบุกฐานก็เลยต่อยไปนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ไปเจอคนใช้แกตลิงผมก็เลยเข้าไปต่อยนะครับผม แต่สุดท้ายทีมผมก็แพ้นะครับผมเกมต่อมาเนี่ยผมเห็นคนนะครับผมผมก็เลยซัดหน้าเข้าไปนะครับผม เฮ้หวานเจี๊ยบ ผมที่ขึ้นเช็คมาอีกรอบแล้วก็เจอคนผมก็เลยต่อยหลังเข้าไปนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมได้สู้กับคนที่อยู่ด้านหน้าผมนะครับผมก็เลยเข้าไปชาร์จนะครับผมแต่ปรากฏว่าเขาใช้ปืนลูกซองครับผมต่อมาผมก็ได้เห็นคนนะครับผมกะจะไปต่อยเขาครับผมแต่ถูกเขาสวนสไนตอนนี้ผมเห็นคู่ต่อสู้ของผมผมก็เลยมาสู้กับเขาและผมก็ชนะไปนะครับผม แล้วก็เป็นการชนะเม็ดแรกด้วยครับผมแต่ยังไม่จบนะครับผมรอบที่สองเริ่มมาผมก็ต่อยคนร่วงไปสองครับผม แต่ผมก็ต้องมาแพ้กับปืนไฟนะครับผมอย่างอนาถเลย ต่อมาเนี่ยผมก็มาหาศัตรูแล้วก็ต่อยเขาร่วงไปครับผม และก็ชนะไปนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ MVP ไปนะครับผมอย่างเฟี้ยวเลย สุดยอด เกมต่อมาเริ่มมาผมก็โยนระเบิด แล้วก็กดตุ้ม แล้วก็ผมก็มาต่อยคนที่กำลังยิงเพื่อนผม แล้วก็เข้ามายึดจุดนะครับผม หลังจากเกมนำไปสักพักผมก็เลยใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ผมมีไม่ว่าจะเป็นระเบิด แล้วก็เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ควบคุมนะครับผมใช้หมดเลยครับผม แต่ก็ใช้เครื่องบินควบคุมไม่ได้ครับผมเนื่องจากเฮลิคอปเตอร์ ผมใช้เฮลิคอปเตอร์อยู่ครับผมแล้วก็มีคนพังผมก็เลยได้ใช้ครับผม แต่ผมก็ยิงไม่ค่อยโดนแล้วครับผมเพราะว่าผมเรียกมาใช้ผิดจังหวะครับผมทำให้ผมยิงได้แค่คนด้านนอกครับผมเนื่องจากจุดที่ยึดมันอยู่ด้านในครับผมทำให้ผมสกัดไว้ได้แค่ ด้านนอกครับผม แต่ผมก็สกัดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับผม ซึ่งมันแย่มากๆเลยครับผม แต่สุดท้ายครับผม ทีมผมก็ชนะไปนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ MVP แล้วครับผม โคตรเท่ ต่อมาผมก็ได้ใช้ปืนสไนในการเล่นนะครับผม เริ่มมาผมก็ยิงไปเก็บไป1 kill ครับผม ตามด้วย kill ที่2ครับผม ต่อมาผมก็ได้ใช้มีดจ้วงคนไปนะครับผม แล้วก็ถูกฆ่าไปครับผม แต่ในแบบนี้เนี่ยทีมผมเสียเปรียบมากๆครับผมทำให้ทีมผมเนี่ยได้พ่ายแพ้ไว้นะครับผม แล้วก็แมตช์ต่อมาเนี่ยผมก็ได้ใช้ปืนลูดนะครับผมในการต่อสู้ เริ่มมาผมก็เจอศัตรูครับผมและผมก็จะฆ่าเขาและผมก็ถูกฆ่าเองนะครับผมอย่างนั้นนะ ต่อมาผมก็ใช้หมัดเก็บสองมาครับผม ต่อมาผมได้ใช้สุนัขเรียกสุนัขออกมาเพื่อโจมตีแล้วก็ได้คิวมาครับผมแล้วก็ใช้ระเบิดโยนไปแล้วก็ฆ่า ศัตรูไปได้ครับผม แต่ก็ชนะไปนะครับผม และผมก็ได้ปิดเกมนี้ไปครับผมหลังจากเล่นเสร็จในแมตช์นี้ครับผมแล้วก็ไปเล่นวันพรุ่งนี้
วันต่อมาผมก็ได้เข้ามารับของต่างๆในเกมครับ และก็ได้เปลี่ยนอาวุธเป็นฮอเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เล่นนะครับผม เริ่มเกมมาผมก็หวดคนร่วงไปคนนึงแล้วผมก็เจอศัตรูผมก็เลยพุ่งไปหาครับผมสไลด์ไปครับผมแล้วก็ หวดเข้าไปครับผม แต่ผมก็ได้เจอศัตรูผมก็เลยหวดเข้าไปและเก็บสองไปเลย ต่อมาผมก็จัดการคนที่ใช้สไนไปครับ ต่อมาผมได้เรียกรถถังมายิงครับผม แต่ผมได้ยิงรถถังใส่ตัวเองแล้วก็ตายไปครับผม แต่สุดท้ายครับผมทีมผมก็ชนะไปครับผม ซึ่งผมก็ได้ MVP นะครับผม แมตช์ต่อมาเริ่มมาผมก็ตายเลยครับผม ซึ่งใช่แล้วครับผมทีมผมก็ได้พ่ายแพ้ไปนะครับผม เม็ดต่อมาเริ่มมาผมก็ต่อยคนร่วงไปเลย แล้วก็ถูกฆ่าตายด้วยปืนเกตลิงครับผม และทีมผมก็ได้พ่ายแพ้ไปเหมือนเดิมเลยครับผม เกมต่อมาผมได้ใช้ snipe ในการเล่นนะครับผม เริ่มมาผมก็ได้เก็บไปหนึ่งนะครับผม และผมก็ถูกฆ่าด้วยปืนนะครับผม ต่อมาผมก็ได้ฆ่าคนไปครับผม และผมก็มาตายตรงนี้ครับผม เพราะถูกป้อมปืนยิงครับผม และก็ถูกฆ่าอีกครับผม ซึ่งตอนนี้ทีมผมเสียเปรียบมากๆแล้วครับผม และก็ได้พ่ายแพ้ไปอีกเช่นเคยครับผม เกมต่อมาผมก็ได้ใช้หอกหวดคนไปครับผม แล้วก็เจอศัตรูก็เลยฆ่าอีกครับผม และก็ถูกฆ่าโดย snipe ครับผม ผมที่เจอศัตรูก็เลยเข้ามาหวดนะครับผม แล้วก็เจอศัตรูอีกผมก็เลยเข้ามาหวดนะครับผม ต่อมาผมก็ได้มาหวดคนที่ฆ่าเพื่อนผมแล้วก็หนี ต่อมาผมอยู่บนบ้านก็เลยยิงศัตรูแต่ว่าถูกฆ่าโดย snipe ครับผม และผมก็ได้จัดการคนที่ไม่ดูด้านหลังครับผม ซึ่งตอนนี้ทีมผมได้เปรียบมากๆแล้วครับผม และผมก็เข้ามาเก็บ kill รัวๆเลยครับผม หวดไปหวดมาครับผม ผมเดินหาศัตรูรัวๆไม่หยุดเลยครับผม ผมที่มี skill เจอหรือเวลาอยู่ใกล้ศัตรูก็จะเห็นผมก็เลยลงมาเก็บนะครับผมเรื่อยๆเลยครับผมแบบไม่หยุดยั้งนะครับผม ผมโคตรบ้าพลังเลยตอนนี้เนี่ย ผมเจอคนผมก็หวดมาเลย ผมไม่สนใจใครเลยตอนครับผมตอนนี้เนี่ย kill ได้รัวๆมากครับผมจนตอนนี้ขึ้น บอร์ดแล้วครับผมและจังหวะนี้ครับผมผมฟันนะครับผมตอนนี้เนี่ยได้ไปหลาย kill เลยครับผมแบบติดต่อกันเลยครับผม ผมโคตรเมามาเลยตอนนั้นนะครับผมแล้วผมก็ได้ตูดฆ่า แล้วก็ชนะไปครับผมซึ่งผมก็ได้ MVP แล้วครับผมด้วยความบ้าคลั่งของผมนะครับผม เกมต่อมาผมที่จะไปฆ่าเขาแต่ผมถูกฆ่าเองนะครับผมโคตรนะผมได้สูตรลับโดยการดักอยู่และผมก็ฆ่าคนไปได้ครับผม ผมที่เดินอยู่และเจอศัตรูเดินสวนผมก็เลยเข้ามาจัดการเขานะครับผม และผมก็ใช้ปืนยิงบ้างครับผมเนื่องจากไม่ได้ใช้นานแล้วครับผม และผมก็ได้เจอศัตรูอยู่ที่รถนะครับผมผมเลยเข้าไปชาร์จนะครับผมแล้วก็ kill มัน และผมก็โยนระเบิดไฟมาแล้วผมก็โดนตัวเองตายครับผมอย่างอนาถเลย และผมก็ได้ใช้สูตรเดิมดักคนแล้วก็ฆ่าเรื่อยๆนะครับผม ผมที่เจอศัตรูผมก็เลยหวดนะครับผมแต่หวดไม่โดนนะครับผมกว่าจะหวดได้แล้วก็ถูกเพื่อนลัดไปที่สุดนะครับผมแล้วก็ถูกยิงไป แล้วก็ชนะไปครับผม ซึ่งผมก็ได้ MVP แล้วครับผม อย่างเท่เลยครับผม ก็คนมันเก่งและผมก็มารับรางวัลต่างๆ ก่อนที่จะปิดเกมไปครับผม วันต่อมาผมเข้าเกมมาผมก็รับรางวัลต่างๆ แล้วก็เล่นเกม เริ่มเกมผมก็เปิดศึกก่อนแล้วก็ยิงได้ครับผมแต่มีศัตรูมาฆ่าผมตรง และผมก็ถูกฆ่าอีกครับผม อย่างอนาถเลย ผมที่พยายามยิงเต็มที่แล้วก็ยิงฆ่าได้คนหนึ่งแล้วก็ยิงฆ่าเก็บสองครับผม แล้วก็อีกคนผม reload แม็กครับผม แล้วผมก็ยิงไปครับผม แล้วก็ร่วงไปแล้วครับผมด้วยเพื่อนผมที่ต่อมาผมก็ได้มาบู๊กับเพื่อนอีกคนหนึ่งครับผม แล้วผมก็ยิงเก็บหัวไปแล้วผมก็ถูกฆ่าแบบงง ต่อมาผมใช้เป็นปืนชาร์จนะครับผมและผมก็ได้วางระเบิดไว้ ซึ่งผมก็ได้ตอนนี้ผมก็ได้เรียกสุนัขออกมาจากการคนนะครับผมที่จะมาหาผมนะครับผมและผมก็ให้ไปเก็บรัวๆเลยครับผมแบบไม่หยุดยั้งเลยครับผมและผมก็มาเก็บคนที่จะพุ่งมาหาผมนะครับผมเรียกสุนัขผมก็ไปไล่กัดคนตายรัวๆครับผมและผมก็ยิงคนนะครับผมในนี้ครับผม เรียกว่าสุดจัดเลยครับผมและผมก็ใช้ เครื่องนี้ยิงครับผมแต่ว่าก็โดนตัวเองนะครับผมและผมก็ยิงหัวคนเพื่อแล้วก็ชนะไปครับผมซึ่งผมก็ได้ MVP แล้วครับผม เฮ้ๆหวานเจี๊ยบต่อมาผมก็ได้มาหวดคนต่อครับผมแล้วผมก็มาหวดอีกคนแต่ว่าผมเดินไม่ถึงผมก็ตายแล้วครับผม ต่อมาผมที่เจอคนด่าลงไปคุยกับล่ามะม่วงผมก็เลยหวดเข้าไปครับผม และผมก็เจอศัตรูอยู่ที่รถนะครับผมหลังรถผมก็เลยมาหวดนะครับผมเก็บต่อมาผมก็ขึ้นมาช่วยยิงให้ทีมผมนะครับผมซึ่งผมกลัวสไนจะมายิงผมก็เลยโยนระเบิดไฟไปครับผมแล้วก็มีคนพยายามมาฆ่าผมผมก็เลยใช้หอหวด แต่ผมก็ถูกไล่มาครับผมลงมาครับผมเพราะไม่ใช่ถิ่นของผมผมก็เลยขึ้นไปใหม่ครับผมเพื่อแก้แค้นแล้วก็แก้แค้นได้สำเร็จนะครับผม แต่กว่าจะแก้แค้นได้ก็นานมาก แต่ว่าผมก็ได้เจอคนผมก็จะพยายามหวดแต่เขาตายไปก่อนนะครับผมผมก็เลยช่วยเพื่อนยิงครับผมแล้วก็ยิงโดนหัวด้วยครับผมแล้วผมก็เจอศัตรูที่จะมาฆ่าผมและผมก็ตายไปยิงด้วยครับผมแต่สุดท้ายทีมผมก็ชนะไปครับผม แมตช์ต่อมาผมที่ดักอยู่ผมเจอศัตรูผมก็เลยหวดไปครับผมแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยเก็บนะครับผมต่อมาผมเห็นศัตรูครับผมด้านบนนะครับผมพยายามขึ้นนะแต่ว่าศัตรูก็ตายไปก่อนต่อมาผมก็ได้ฆ่าศัตรูไปได้ตัวหนึ่งแต่ว่าจอผมหมุนทำให้ถูกฆ่า ต่อมาผมก็ไล่ขวดคนเรื่อยๆครับผมแล้วก็มาตายครับผมต่อมาผมก็มาไล่เขาออกจากพื้นที่ของผม ต่อมาผมโดนระเบิดเฟดในใจผมคิดว่ายังไงก็ไม่รอดแล้วแต่ก็รอดมาได้ครับผมและผมก็เดินมาหาศัตรูครับผมและผมก็เจอแต่ว่าสุดท้ายครับผมทีมผมได้ชนะไปครับผมผมงงเลยครับผมยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับผมซึ่งเพื่อนผมแบกล้วนๆเลย ต่อมาผมได้ใช้ปืนสไนการเล่นนะครับผมเริ่มเกมมาผมแล้วก็เก็บไปหนึ่งครับผมแล้วก็เก็บไปสองครับผม ผมที่เดินเล่นอยู่เจอศัตรูผมก็เลยให้เขาลงไปนอนกับรากมะม่วงแล้วผมก็เจอคนผมก็เลยอัดกระสุนให้เขาต่อมาผมเจอคนชิมมะม่วงผมก็เลยยิงให้เขาไปกินมะม่วงจริงๆครับผมและผมก็ยิงอีกคนไปครับผมและผมก็มายิงอีกคนนะครับผม แต่ทีมผมก็ได้ชนะไปครับผมแมตช์ต่อมาก็ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมนะครับผมผมก็ใช้หัวคนมาเรื่อยครับผมและผมก็ชนะมาได้ครับผม ต่อมาผมก็ได้เข้ามาเช็คของรางวัลแล้วก็รับของรางวัลเริ่มเกมมาผมก็ยิงเก็บไปคนหนึ่งครับผมแล้วก็มายิงครับผมเก็บไปอีกคนหนึ่งแล้วก็จะยิงอีกคนแต่ว่าลูกกระสุนหมดก่อนนะครับผมผมก็เลยพยายามยิงนะแต่ก็ยิงไม่ได้ครับผม อีกแค่นิดเดียวแล้ว ต่อมาผมขึ้นมาบนที่สูงแล้วผมก็ยิงคนไปและผมรู้สึกว่ามีคนอยู่ด้านล่างผมก็เลยลงมาแล้วผมก็เจอสไนผมก็เลยยิงและผมก็ขึ้นมาต่อยคนให้ทีมกับมะม่วงแล้วผมก็ถูกลงไปคุยกับรากมะม่วงอีกต่อมาผมใช้สูตรเดิมในการเล่นนะครับผมดักแล้วก็ต่อยแล้วก็ต่อยครับผมแต่ก็มีคนหนีไปได้ครับผมแต่ผมก็ตามไปครับผมเพราะเขาอ่ะยังไม่ได้จ่ายเงินผมนะครับผม ทีมผมที่ใกล้ชนะแล้วครับผม แล้วก็ชนะไปครับผม ซึ่งผมได้ MVP แล้วครับผม เกมต่อมาเริ่มมาผมก็ถูกฆ่าไปเลยครับผม ผมที่โมโหมากก็เลยมาไล่ต่อยคนนะครับผม และก็ถูกฆ่าตายเหมือนเดิมครับผมมาชิมมะม่วงหน่อย และก็ชนะไปครับผม ซึ่งเพื่อนผมแบกล้วนๆเลยแมตช์นี้ ต่อมาผมใช้ snipe ใหม่ที่ผมเห็นเลยอยากเล่นผมก็เลยเอามาเล่นนะครับผม มันยิงเร็วมากครับผมลำกล้องครับผม และผมก็ได้เก็บไปอีกหนึ่งคนครับผม แต่ว่าปืนนี้เนี่ยมันยิงระยะมันแอบสั้นไปหน่อยครับผมยิงโดนแล้วก็ยังยิงไม่ค่อย ศัตรูก็ไม่ตายครับผม ผมงงเลยครับผม แล้วผมก็มาดักศัตรูครับผม แล้วก็เตรียมยิงครับผม แล้วก็เล็งแล้วครับผม แล้วก็ยิงไปครับผม หัวใจแทบโยกเลยครับผมตอนยิงเนี่ยครับผม แล้วผมก็เจอเหยื่อครับผม แล้วเขาพยายามจะยิงผมนะครับผม และผมยิงเขาไม่ตาย แล้วเขาก็ยิงผมมาตายครับผม ซึ่งแมตช์นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม และทีมผมก็ชนะไปครับผม แต่ก็แอบสูสีครับผมเกือบแพ้เหมือนกันนะครับผม ต่อมาผมก็ได้ใช้ snipe การเล่นนะครับผม เล่นมาสักพักครับผม ผมก็เลยเข้ามาช่วยแบกทีมผมในการต่อยรัวๆแล้วครับผม และทีมผมก็ได้ชนะไปเพราะผมสร้างจังหวะให้ครับผม และผมก็ได้ MVP ไปด้วยครับผม แมตช์ต่อมาทีมผมเสียเปรียบมากๆแล้วครับผม ซึ่งทีมผมแพ้ครับผม แต่ว่าผมหลุดออกมาก่อนครับผม ผมเลยเล่นแมตช์ใหม่ครับผม เสียดายมากๆเลย แมตช์ต่อมาก็เหมือนเดิมมาครับผมไม่มีอะไรมากครับผม ทีมผมก็ได้ชนะไปครับผม ซึ่งตอนหลังเนี่ยผมก็จะย่อบาสั้นลงครับผม เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับผม มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม เพราะผมใช้มันอย่างนี้ แต่ผมก็นำมาช็อกครับผม เนื่องจากแรงเนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับผม มันเหลืออีกแค่3แต้มนะครับผม ผมได้งงเลย ผมจึงไปเล่นมาครับผม แล้วก็ชนะมาได้ครับผม ซึ่งเพื่อนผมก็แบกเช่นเคยครับผม และตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยครับผม คือการขึ้นแรง Master ครับผม ซึ่งคลิปนี้เนี่ยใช้เวลานานมากครับผม ใช้เวลาประมาณ 5 วันกว่าแล้วครับผม เพราะผมต้องเรียนหนังสือและต่างและก็ เรื่องต่างๆครับผม ไม่ว่าจะเป็นการบ้านแล้วก็ติวอะไรแบบนั้นนะครับผม แต่ก็ผ่านมาได้ครับผม ซึ่งคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม